สวัสดีครับเอ่อบทสวดพาหุงเนี่ยผมว่าคนไทยส่วนใหญ่น่าจะคุ้นหูกันดีนะครับ ไม่ว่าจะสวดเองที่บ้านหรือว่าอาจจะเคยได้ยินตามงานมงคลต่างๆเนาะบางทีก็เรียกติดปากกันไปเลยว่าพาหุงมหากาบ้าง หรือชื่อเต็มๆก็พุทธชัยมงคลคาถา วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันแบบอ่าลงรายละเอียดกันสักหน่อยว่า บทสวดที่หลายคนเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเนี่ยมีที่มาที่ไปเป็นยังไงกันแน่ แล้วก็เรื่องราวชัยชนะทั้ง แปด ครั้งของพระพุทธเจ้าที่อยู่ในบทสวดเนี่ยมันมีความหมายเบื้องหลังยังไง สอนอะไรเราได้บ้าง คือเราก็ไปรวบรวมข้อมูลมานะครับ มีจากหลายมุมเลย ทั้งเรื่องเล่าที่ผูกกับประวัติศาสตร์ไทยมากๆ ที่เราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ มีตำนานที่ฟังแล้วก็เอ่อน่าทึ่งปนอัศจรรย์นิดๆนะครับ ไปจนถึงข้อมูลทางวิชาการที่อาจจะให้ภาพที่ต่างออกไปเลยก็ได้ แล้วก็จะดูความหมายที่ซ่อนอยู่ในชัยชนะแต่ละบทด้วยครับ เป้าหมายที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจจริง ๆ นะครับว่าทำไมบทสวดนี้ถึงสำคัญ แล้วก็เป็นที่รักของผู้คนมากมายขนาดนี้ ก็จะพยายามเล่าให้เข้าใจง่าย ๆ มีสีสันหน่อย แล้วก็หวังว่าอ่าจะได้แน่คิดอะไรกลับไปลองคิดต่อกันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องเล่าที่เอ่ออาจจะเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ฮิตที่สุดในไทยเลยแล้วกันนะครับ เรื่องที่เชื่อมโยงบทสวดพาหุงกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เรื่องนี้เนี่ยแพร่หลายมากๆเลยจากคำบอกเล่าของหลวงพ่อจรัญทิฏฐธรรมโม วัดอัมพวัน ท่านเล่าถึงนิมิตนะครับว่าท่านเห็นสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว หรือก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลที่อยุธยานั้นแหละครับ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับ บอกว่าแต่งถวายพระนเรศวรเลยนะ เพื่อใช้เป็นขวัญกำลังใจ โดยเฉพาะตอนสำคัญสำคัญอย่างศึกยุทธหัตถี ตอนประกาศอิสรภาพจากหงสาวดี ราวๆพศ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นู่นเลย แล้วเรื่องที่มันเอ่อพีคมากๆก็คือ หลวงพ่อจรัญท่านเล่าว่า ท่านได้เดินทางไปที่วัดใหญ่ชัยมงคลจริง ๆ ตอนนั้นกรมศิลป์กำลังบูรณะพระเจดีย์อยู่พอดี แล้วก็เจอจารึกใบลานทองคำบรรจุคาถาพาหุงนี้อยู่ข้างใน ตรงตามนิมิตเป๊ะๆเลยครับ โห ยิ่งทำให้เรื่องนี้ดูขลัง ดูศักดิ์สิทธิ์เข้าไปใหญ่เลย
อืม ค่ะ เรื่องนี้มีพลังทางความเชื่อและวัฒนธรรม สูงมากจริง ๆ นะคะ มันสร้างความรู้สึกผูกพันกับประวัติศาสตร์ชาติ แล้วก็เสริมศรัทธาในบทสวดได้อย่างดีเยี่ยมเลย แต่ทีนี้ถ้าเราลองขยับมาดูข้อมูลอีกด้านหนึ่งบ้างนะคะ จากมุมมองทางวิชาการหรือหลักฐานทางประวัติศาสตร์พุทธศาสนา เราก็จะเจออีกภาพหนึ่งที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ คือตัวบทสวดพาหุงหรือชื่อจริง ๆ คือชัยมังคละอัฏฐขากาถาเนี่ยนะคะ แปลว่าคาถา แปด บทแห่งชัยชนะอันเป็นมงคลเนี่ย เอาจริง ๆ แล้วไม่ได้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกบาลีโดยตรงนะคะ
อ้าวเหรอครับ ไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎกเหรอครับ ผมนึกว่า
ค่ะ นักวิชาการส่วนใหญ่เลยนะคะ เชื่อว่าเป็นคัมภีร์ที่แต่งขึ้นภายหลัง เอ่อน่าจะในประเทศศรีลังกา ซึ่งเป็นดินแดนที่พุทธศาสนาเถรวาทรุ่งเรืองมาก แล้วก็มีประเพณีการแต่งคาถาที่เรียกว่าปริตระ เพื่อสวดป้องกันภัย หรือเพื่อความเป็นสิริมงคลมานานแล้วค่ะ
โหศรีลังกาเลยเหรอครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแต่งในอินเดียสมัยพุทธกาลหรือว่าแต่งโดยพระพนรัตน์ที่อยุธยาอย่างที่ตำนานว่าไว้เหรอครับ
หลักฐานที่มีน้ำหนักส่วนใหญ่ชี้ไปทางศรีลังกามากกว่าค่ะ คาดกันว่าน่าจะแต่งขึ้นก่อนช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง หรือประมาณศตวรรษที่ สิบหก สิบเจ็ด มีการระบุชื่อพระเถระชาวลังกาที่อาจจะเป็นผู้แต่งด้วยนะคะ เช่นท่านพระมหาพุทธสิริเถระ แต่งราวๆพศสองพันหก หรืออาจจะเป็นท่านพระสุมังคลติสสะเถระ แสดงว่าตัวบทสวดที่เป็นบทกวี แปด บทสวยๆที่เราสวดกันเนี่ย ก็คือแต่งขึ้นหลังสมัยพุทธกาลเป็นพันปีเหมือนกันค่ะ
โอ้โห อย่างนี้นี่เอง งั้นก็ ให้คล้ายกับเพลงฮิตที่เนื้อร้องอาจจะแต่งทีหลัง แต่ทำนองหรือว่าเรื่องราวต้นฉบับเนี่ยมันมีมาก่อนแล้ว ประมาณนั้นไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนมากเลย คือถึงแม้บทกวี หรือคำสวดจะแต่งขึ้นทีหลัง แต่เนื้อเรื่องหรือเรื่องราวชัยชนะทั้ง แปด ครั้งของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีที่มาจากในพระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถา ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่อธิบายขยายความพระไตรปิฎกอีกทีนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวที่มีบันทึกไว้จริงๆสรุปง่ายๆก็คือเรามีกวีชาวพุทธในยุคหลังๆนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ที่ท่านนำเรื่องราวชัยชนะที่สำคัญมากๆ แปด ตอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาร้อยเรียงขึ้นใหม่ให้เป็นบทสวดที่ไพเราะจำง่าย แล้วก็มีความหมายลึกซึ้ง ส่วนตำนานในไทยที่เชื่อมโยงกับสมเด็จพระนเรศวรมันก็ถือว่ามีพลังมากๆ ในแง่ของการสร้างความผูกพันทางวัฒนธรรม แล้วก็ความเชื่อในสังคมไทยนะคะมันเป็นคนละมิติกัน แต่ก็ช่วยเสริมพลังให้บทสวดนี้ในใจคนไทยทั้งคู่เลยค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ คือมีทั้งเรื่องเล่าที่ทำให้เรารู้สึกผูกพัน รู้สึกรักชาติ กับข้อมูลที่ชี้ให้เห็นรากฐานทางพุทธศาสนาที่กว้างกว่านั้น มาจากศรีลังกาเลย ทีนี้มาถึงส่วนที่ผมว่าหลายคนน่าจะรอฟังกันอยู่ คือมาแกะรอยแปดชัยชนะกันดีกว่าครับ ว่าแต่ละบทเนี่ยพระพุทธองค์ทรงใช้วิธีไหน เอาชนะอุปสรรคต่างๆ แล้วเราเรียนรู้อะไรจากตรงนี้ได้บ้าง
ได้เลยค่ะ การทำความเข้าใจตรงนี้แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย เพราะมันไม่ใช่แค่การฟังเรื่องเล่าสนุกๆนะคะ แต่มันคือการเรียนรู้วิธีเอาชนะตามแนวทางของพระพุทธเจ้าเลย เริ่มที่บทที่หนึ่ง ชัยชนะเหนือพญาวัสวดีมาร อันนี้เป็นศึกสุดท้ายก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้เลยนะคะ พญามารตนนี้ชื่อวัสวตีมาร หรือบางทีก็เรียกเทวปุตตมาร ยกทัพมาแบบโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมาก ตามตำราว่ากองทัพยาวตั้งสิบสองโยชน์ขี่ช้างชื่อครีเมเขา สูงต้องร้อยห้าสิบโยชน์กะจะมาขัดขวางไม่ให้พระองค์ตรัสรู้ให้ได้เลยค่ะ
ฟังดูเหมือนบอสใหญ่ด่านสุดท้ายในเกมเลยนะครับเนี่ย แล้วพระองค์ทรงสู้กลับยังไงล่ะครับ ไม่ได้ใช้เวทมนต์หรือว่าออกไปรบด้วยกองทัพเหมือนกันเหรอครับ
ไม่ได้ใช้กำลังภายนอกเลยค่ะ พระองค์ทรงนิ่งสงบ แล้วก็ทรงใช้ทานบารมีที่ทรงสั่งสมมานานแสนนาน เป็นอาวุธหลักเลยค่ะ คือพอพญามารอ้างว่ากองทัพตัวเองเป็นพยานในความยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ พระองค์ก็แค่ทรงเหยียดพระดัชนีหรือนิ้วชี้เนี่ยค่ะ ชี้ลงไปที่พื้นแผ่นดิน อ้างเอาแผ่นดินนี่แหละเป็นพยานในทานบารมีของพระองค์ ตามคัมภีร์ปฐมสมโพธิคถา ซึ่งอาจจะได้รับอิทธิพลจากทางพม่าหรือมอญก็เล่าว่าพระแม่ธรณีปรากฏกายขึ้นมาแล้วก็บีบน้ำจากมวยผม ซึ่งเป็นน้ำที่พระองค์ทรงเคยกรวดเวลาทำทานนะคะหลั่งไหลออกมาท่วมทัพพญามารไปเลย แต่ถ้าตามอรรถกถาก็จะบอกว่าแค่เกิดแผ่นดินไหวเป็นการรับรองบารมีเฉยๆนะคะ แต่หัวใจสำคัญคือชัยชนะครั้งนี้คือการเอาชนะกิเลสมารในใจด้วยพลังแห่งความดีคือทานบารมีล้วนๆเลย
สุดยอดเลยครับ ชนะด้วยความดีจริง
ต่อมาบทที่สองชัยชนะเหนืออาลวยักษ์ ยักษ์ตนนี้ดุร้ายมากค่ะ ได้พรจากท้าวกุเวรให้จับคนกินได้ วันหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จไปถึงวิมานของยักษ์ แล้วก็นั่งรออยู่บนบัลลังก์ของยักษ์เลย พอยักษ์กลับมาเห็นเข้า ก็โกรธมากปรี๊ดแตกเลยค่ะ ก็เลยท้าทายพระพุทธเจ้าด้วยการตั้งคำถามปัญหาที่แบบว่ายากมากๆ ถ้าตอบไม่ได้เนี่ยจะจับกินซะเลย
โอ้โห เจอคนพาลขี้โมโหแถมยังขู่จะทำร้ายอีก แบบนี้จะรับมือยังไงดีล่ะครับเนี่ย
พระองค์ทรงใช้ขันติธรรมค่ะ คือความอดทนอดกลั้นขั้นสูงสุดเลย ไม่ทรงหวั่นไหวต่อคำขู่หรือท่าทีที่ก้าวร้าวของยักษ์เลยแม้แต่น้อย แล้วก็ทรงใช้ปัญญาในการตอบคำถามที่ยักษ์ถามมาอย่างฉะฉานชัดเจน จนกระทั่งยักษ์ที่ว่าดุร้ายมากๆเนี่ยใจอ่อนลง ยอมรับในพระปัญญาธิคุณ แล้วก็ยอมแพ้ไปในที่สุด ไม่ใช่แค่ยอมแพ้นะคะ ยังตั้งใจฟังธรรมต่อจนได้บรรลุเป็นพระโสดาบันด้วยบทนี้สอนเราว่าความอดทนและปัญญานี่สามารถเอาชนะใจคนที่แข็งกระด้าง หรือแม้แต่ศัตรูที่คิดร้ายได้จริงๆค่ะ
ๆ อือหือ เอาชนะใจยักษ์ได้เลย
บทที่สามชัยชนะเหนือช้างนาลาคีรี อันนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากค่ะ ช้างนาลาคีรีเนี่ยเป็นช้างพระที่นั่ง แต่ว่าตกมันแล้วก็ถูกพระเทวทัตซึ่งเป็นพระญาติของพระพุทธเจ้าเอง แต่ว่าคิดปองร้ายพระองค์ตลอดเวลาเนี่ยนะคะ พระเทวทัตไปมอมเหล้าช้างตัวนี้ ว่ากันว่าให้กินเหล้าถึงสิบหกหม้อเลยทีเดียว จนช้างเมาคลั่งอย่างหนัก แล้วก็ปล่อยออกมาตอนที่พระพุทธเจ้ากำลังเสด็จบิณฑบาต กะว่าจะให้ช้างวิ่งเข้าไปเหยียบพระองค์ให้สิ้นพระชนเลยค่ะ
โหดมากเลยครับ แล้วแล้วพระองค์ทรง หนีทันไหมครับ หรือว่ามีใครช่วย
ไม่ได้ทรงหนีเลยค่ะ แต่พระองค์ทรงหยุดยืนนิ่ง แล้วก็แผ่เมตตาธรรม คือพลังแห่งความรักความปรารถนาดีอย่างไม่มีประมาณ ส่งไปให้กับช้างนาลาคีรี พลังแห่งเมตตานี้เหมือนน้ำเย็นที่ไปดับไฟแห่งความคลุมคลั่งเลยค่ะ ช้างที่กำลังวิ่งมาอย่างบ้าคลั่งพอได้รับกระแสเมตตาจากพระองค์ก็ค่อยๆ สงบลง สงบลง แล้วก็เดินเข้ามาหมอบลงแทบพระบาท พระองค์ก็ทรงใช้พระหัตถ์ลูบที่กระพองหรือตรงหัวช้างนะคะ ช้างก็ยืนนิ่งสงบเลย ชัยชนะครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงอานุภาพอันยิ่งใหญ่ของเมตตาธรรมนะคะ ว่าสามารถสยบได้แม้กระทั่งความรุนแรงความโกรธเกรี้ยวที่ดูเหมือนจะควบคุมไม่ได้
เมตตานี่ชนะได้ทุกอย่างจริง ๆ นะครับ
บทที่ สี่ ชัยชนะเหนืออังคุลิมาลโจร อันนี้ก็เป็นเรื่องที่โด่งดังมาก มหาโจรผู้ฆ่าคนแล้วตัดนิ้วมาร้อยเป็นพวงมาลัย ชื่อเดิมท่านคืออหิงสกะนะคะ แต่ว่าถูกอาจารย์ยุยงหลอกใช้ให้ไปฆ่าคนให้ครบพันคน เพื่อจะได้วิชาสุดยอด พอฆ่าไปได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนแล้ว คนสุดท้ายที่หมายตาไว้คือมารดาตัวเอง แต่พระพุทธเจ้าทรงเล็งเห็นด้วยพระญาณว่าอหิงสกะนี้ยังมีบุญบารมีพอจะบรรลุธรรมได้ ก็เลยเสด็จไปขวางทางไว้ องคุลิมานเห็นพระพุทธเจ้าก็ดีใจจะได้ครบพันคนสักทีก็เลยวิ่งไล่ตามหมายจะฆ่า แต่
ปรากฏว่าวิ่งตามไม่ทันครับ
วิ่งตามไม่ทัน นี่คือพระองค์ทรงวิ่งหนีเหรอครับ หรือว่ายังไงครับ
ไม่เชิงวิ่งหนีค่ะ แต่พระองค์ทรงใช้อิทธิฤทธิ์ทางใจหรือที่เรียกว่า มโนมยิทธิ บันดาลให้อังคุลิมานแม้จะวิ่งสุดกำลังก็เหมือนวิ่งอยู่กับที่ ตามพระองค์ที่เสด็จดำเนินไปตามปกติไม่ทัน จนองคุลิมานเหนื่อยหอบ แล้วก็ร้องตะโกนบอกให้พระองค์หยุด พระองค์ก็เลยตรัสประโยคที่เป็นอมตะเลยว่า สมณะเราหยุดแล้ว แต่ท่านสิยังไม่หยุด
เราหยุดแล้วแต่ท่านจะยังไม่หยุด ใช่ค่ะ หมายถึงเราหยุดแล้วจากการทำบาป จากการเบียดเบียน แต่ท่านสิยังไม่หยุดจากการฆ่า การทำบาป องคุลิมาได้ยินดังนั้น ก็เหมือนได้สติขึ้นมาทันที เข้าใจความหมาย ทิ้งดาบ แล้วก็กราบทูลขอบวช สุดท้ายท่านก็บำเพ็ญเพียรจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ บทนี้ชี้ให้เห็นว่า คนเราทุกคนมีโอกาสกลับตัวกลับใจได้เสมอ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าพระปัญญาสามารถหยุดยั้งวงจรแห่งความรุนแรงได้อ้อมีเกล็ดเล็กน้อยนะคะ บทสวดองคุลิมารปรีตที่คนนิยมสวดเพื่อให้คลอดบุตรง่าย ก็มาจากเรื่องราวตอนที่พระองคุลิมานเถระ ไปช่วยหญิงท้องแก่ใกล้คลอดด้วยการตั้งสัจวาจาถึงความบริสุทธิ์ของท่านหลังจากบวชมานี่แหละค่ะ
โอ้โห ฟังมาสี่บทแรกนี่ มีทั้งชนะกิเลสตัวเอง ชนะคนพาล ชนะความรุนแรงจากสัตว์ แล้วก็ยังเปลี่ยนใจมหาโจรให้กลับมาเป็นคนดีได้อีกนะครับ เหมือนกับว่าพระองค์ทรงเจออุปสรรคมาทุกรูปแบบจริง
ใช่เลยค่ะ จะเห็นว่าวิธีที่พระองค์ทรงใช้รับมือก็แตกต่างกันไปในแต่ละสถานการณ์นะคะ มีทั้งใช้บารมีที่สั่งสมมา ใช้ขันติ ใช้เมตตา ใช้ปัญญา หรือแม้แต่อิทธิฤทธิ์ คือต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับบุคคลและเหตุการณ์นั้นๆ มาต่อกันอีก สี่ บทที่เหลือนะคะ บทที่ ห้า ชัยชนะเหนือนางจินจมานวิกา อันนี้เป็นเรื่องเอ่อคล้ายๆ ดราม่าใส่ร้ายป้ายสีเลยค่ะ มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อจินจมานวิกา ถูกพวกนักบวชนอกศาสนาที่อิจฉาพระพุทธเจ้า จ้างวานให้มาทำลายชื่อเสียง นางก็เลยเอาท่อนไม้กลมๆมาผูกไว้ที่หน้าท้อง ทำทีเหมือนคนกำลังตั้งท้อง แล้วก็เข้าไปในธรรมสภาตอนที่พระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่พอดี แล้วก็ตะโกนกล่าวหาเสียงดังเลยค่ะว่า เนี่ยท้องกับพระสมณโคดมนี่แหละ ต้องรับผิดชอบ
โห เจอ fake news ซึ่งซึ่งหน้า โดนกล่าวหาต่อหน้าธารกำนัลแบบนี้ พระองค์ทรงทำยังไงครับ แก้ตัวไหม หรือว่าฟ้องกลับเลย
ไม่เลยค่ะ พระองค์ทรงสงบนิ่งอย่างถึงที่สุด ทรงใช้สันติธรรม แล้วก็อุเบกขาคือความวางเฉย ไม่ทรงตอบโต้ ไม่ทรงแก้ต่างอะไรเลย แค่ตรัสเบาๆว่า เรื่องนี้มีเพียงเราสองคนเท่านั้นที่รู้ความจริง ความนิ่งสงบไม่หวั่นไหวของพระองค์นี้แหละค่ะ ที่ทรงพลังมาก จนทำให้เรื่องมันคลี่คลายไปเอง คือเทพเทวดาทนไม่ได้ ร้อนถึงท้าวสักกะ หรือพระอินทร์ต้องส่งเทวดาบริวารให้แปลงร่างเป็นหนูตัวเล็กๆ แอบเข้าไปกัดเชือกที่ผูกท่อนไม้ไว้ พอเชือกขาด ท่อนไม้ก็หล่นลงมา ความจริงก็เลยปรากฏแก่สายตาประชาชน นางจินจมานวิกาก็ถูกขับไล่ออกไป ชัยชนะครั้งนี้คือการชนะด้วยความสงบ ด้วยความจริงและด้วยการไม่ตอบโต้ความเท็จค่ะ บทนี้สอนวิธีรับมือคำใส่ร้ายป้ายสีได้ดีมากๆเลย คือใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว
นิ่งสงบสยบมารผจญจริง ๆ ครับ
บทที่ หก ชัยชนะเหนือสัจจกะนิครน อันนี้เป็นนักโต้วาทีค่ะ ชื่อสัจจกะ เป็นนักบวชลัทธินิครนหรือเชนในปัจจุบัน มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก คิดว่าตัวเองเนี่ยฉลาดที่สุดเก่งที่สุดในสามโลกเลย ก็เลยมาท้าพระพุทธเจ้าโต้วาทีหรือดีเบตเกี่ยวกับคำสอนของพระองค์ โดยเฉพาะเรื่องอนัตตา คือความไม่มีตัวตนที่แท้จริงของสรรพสิ่ง กะว่าจะมาหักล้างคำสอนนี้ให้ได้เลย
เจอคนเก่งแต่ว่าอีโก้สูงปรี๊ดแถมยังหัวดื้อด้วยนี่ คุยยากน่าดูเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่พระองค์ก็ไม่ได้ทรงหวั่นไหว ทรงรับคำท้า แล้วก็ทรงใช้ปัญญา ค่อยๆซักถาม ไล่เรียงด้วยเหตุด้วยผล ต้อนสัจจกะไปเรื่อยๆ จนมาถึงคำถามสำคัญที่ว่า ถ้ารูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ หรือขันธ์ห้าเนี่ย มันเป็นตัวตนอัตตาของท่านจริงๆ ทำไมท่านถึงสั่งมันไม่ได้ล่ะ สั่งว่าอย่าแก่ อย่าเจ็บ อย่าตายได้ไหม เจอคำถามนี้เข้าไปสัจจกะก็อึ้งไปเลยค่ะ ตอบไม่ได้ นั่งนิ่งเหงื่อแตกเพราะพลาก เพราะมันขัดกับความเชื่อของตัวเอง แต่ก็เถียงไม่ออก ร้อนถึงพระอินทร์อีกแล้วค่ะ ต้องแปลงร่างเป็นยักษ์ถือกระบองเพชรมาปรากฏกายอยู่เบื้องบน ขู่ว่าถ้าไม่ตอบตามจริง หัวจะแตกเป็นเจ็ดเสียง สัจจกะก็เลยต้องยอมจำนน ยอมรับตามเป็นความจริง บทนี้คือการเอาชนะทิฏฐิหรือความเห็นผิด ด้วยพระปัญญาญาณและหลักเหตุผลล้วนๆเลยค่ะ
ปัญญานี่คมกว่าศาสตราวุธจริง ๆ นะครับ
บทที่ เจ็ด ชัยชนะเหนือนันโทปนันทะนาคราช อันนี้เป็นพญานาคค่ะ ชื่อนันโทปนันทะ มีฤทธิ์เดชมาก อาศัยอยู่ที่เขาพระสุเมรุ วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระอรหันตสาวก ห้าร้อย รูป เหาะผ่านวิมานของพญานาคตนนี้ เพื่อจะไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พญานาคพอเห็นก็เกิดความไม่พอใจ โกรธมากว่าทำไมมาเหาะข้ามหัว ข้ามวิมานของตัวเอง ก็เลยแสดงฤทธิ์แปลงร่างให้ใหญ่โตมโหฬาร เอาลำตัวพันรอบเขาพระสุเมรุไว้ถึงเจ็ดรอบ แล้วก็เอาพังพานแผ่บังทิพยวิมานบนสวรรค์ไว้หมดเลย กะจะขวางทางไม่ให้ไป
อ้าว พญานาคฤทธิ์เยอะขนาดเนี้ย ใครจะไปปราบได้เหรอครับเนี่ย
ครั้งนี้มีความพิเศษค่ะ คือพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงลงมือปราบเอง แต่ทรงมอบหมายงานให้กับศิษย์เอก คือพระมหาโมคคัลลานะเถระ ผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะ หรือผู้เป็นเลิศในทางแสดงฤทธิ์
อ๋อ ให้ลูกศิษย์ไปจัดการแทน
ใช่ค่ะ พระโมคคัลลานะก็รับอาสาแล้วก็ไปแสดงฤทธิ์ต่างๆนานา สู้กับพญานาคทั้งแปลงร่างเป็นพญาครุฑที่ใหญ่กว่า แปลงเป็นลม แปลงเป็นไฟ สุดท้ายพญานาคสู้ฤทธิ์ไม่ได้ก็เลยยอมแพ้ แล้วก็คลายร่างออกเปิดทาง ให้บทนี้สอนเราในเรื่องของการบริหารจัดการการมอบหมายงานให้เหมาะสมกับความสามารถของแต่ละคนนะคะ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถอันยอดเยี่ยมของพระสาวกด้วย ไม่จำเป็นว่าผู้นำจะต้องลงมือทำเองทุกเรื่องเสมอไป
อืมเป็นแง่คิดที่ดีมากเลยครับ เรื่องการมอบหมายงาน
และสุดท้ายบทที่ แปด ชัยชนะเหนือท้าวพกาพรหม ท้าวพกาพรหมเนี่ยเป็นพรหมที่อยู่ในพรหมโลกชั้นสูง มีอายุยืนยาวมากๆ จนเกิดความเข้าใจผิดคิดว่าตนเองและพรหมโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นอมตะเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่มีการเกิดไม่มีการดับอีกต่อไปแล้ว พอพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรด ท้าวพกาพรหมก็ยังยึดมั่นในความเห็นผิดของตัวเอง แถมยังท้าทายพระพุทธเจ้าเล่นซ่อนแอบอีกด้วยค่ะ
โอ้โห เล่นซ่อนแอบกับพระพุทธเจ้าเลยเหรอครับ ผลเป็นยังไงครับใครชนะ
แน่นอนว่าพระพุทธเจ้าทรงชนะขาดลอยเลยค่ะ พระองค์ทรงใช้ทั้งพระญาณ คือความรู้แจ้ง แสดงให้ท้าวพกาพรหมเห็นความจริงว่าแม้แต่พรหมโลกก็ยังไม่เที่ยงแท้ ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ทรงใช้อิทธิฤทธิ์ซ่อนพระองค์ในที่ที่พรหมมองไม่เห็น แต่พระองค์กลับมองเห็นพรหมตลอดเวลา แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ทรงใช้เทศนาญาณ คือใช้ธรรมะเป็นเหมือนยาแก้ไขความเห็นผิด หรือทิฏฐิที่ฝังแน่นของท้าวพกาพรหม โดยทรงเล่าเรื่องราวในอดีตชาติให้ฟังว่า ในอดีตอันแสนไกลโน้นท้าวพกาพรหมเคยเกิดเป็นนักบวชชื่อเกสวะ และพระโพธิสัตว์คือพระพุทธเจ้าในขณะนั้น เคยเป็นศิษย์ของท่านมาก่อน พอท้าวพกาพรหมได้ฟังเรื่องราวในอดีต ก็ระลึกชาติได้ คลายจากความยึดมั่นถือมั่นในทิฏฐิเดิม ยอมรับในพระสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้า ชัยชนะครั้งสุดท้ายนี้คือการเอาชนะความเห็นผิดที่ฝังรากลึกด้วยพระปัญญาญาณและความเข้าใจในสัจธรรมอันสูงสุดอ๋อ มีความเชื่อหรือตำนานในยุคหลังๆนะคะที่เล่าว่าพระพุทธเจ้าทรงเหยียบหัวพรหมเพื่อปราบพยศ อันนี้นักวิชาการส่วนใหญ่มองว่าน่าจะเป็นเรื่องที่แต่งเติมขึ้นภายหลัง อาจจะปนๆกับเรื่องการปราบท้าวชมพูบดี หรือการเปรียบเทียบกับเทพฮินดูมากกว่าจะเป็นเรื่องราวดั้งเดิมนะคะ
ฟังครบทั้ง แปด บทแล้ว โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับ แต่ละเรื่องนี้ให้แง่คิดเยอะมากจริง ๆ ครับ ทั้งวิธีการรับมือที่หลากหลาย คุณธรรมที่ใช้ และทีนี้การที่เรามาสวดบทนี้กันเนี่ย มันไปเชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ การป้องกันภัยต่างๆ ได้ยังไงครับ มันเป็นแค่การระลึกถึงเรื่องเก่าๆ เฉยๆ หรือว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่างออกมาจากบทสวดจริง ๆ
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ คือถ้ามองตามแนวทางที่ครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อจรัญท่านสอน หรือถ้ามองในเชิงจิตวิทยาทางพุทธศาสนานะคะ การสวดพาหุงเนี่ยไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์คาถาแบบเพียวๆซะทีเดียว แต่มันเหมือนกับการโปรแกรมจิต หรือการสร้างวัคซีนใจให้กับตัวเรา ให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ
วัคซีนใจ หมายความว่ายังไงครับ
คือเวลาที่เราสวดแต่ละบทใช่ไหมคะ เรากำลังน้อมจิตระลึกถึงชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ เรากำลังระลึกถึงวิธีการ หรือคุณธรรมที่พระองค์ทรงใช้ในแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะเป็นทานบารมี ความเสียสละ ขันติ ความอดทน เมตตา ความรักความปรารถนาดี ปัญญา ความรู้แจ้ง สันติวิธี การไม่ใช้ความรุนแรง หรือแม้แต่การรู้จักมอบหมายงาน การที่เราได้ระลึกถึงคุณธรรมเหล่านี้ซ้ำๆบ่อยๆ ผ่านการสวดมนต์เนี่ย มันจะค่อยๆ ซึมซับเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราค่ะ ทำให้เราเกิดสติ คือความรู้ตัวอยู่เสมอ เกิดสมาธิ คือความมีใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหวง่าย และเกิดปัญญา คือความสามารถในการมองเห็นปัญหา และทางออกตามความเป็นจริง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าเรากำลังตอกย้ำคุณธรรมดีๆ ให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา พอเราไปเจอเรื่องยากๆ หรือปัญหาอุปสรรคในชีวิตจริงเนี่ย เราก็จะมีเหมือนเอ่อหลักยึดในใจ มีแนวทางในการรับมือสถานการณ์นั้นๆ คล้ายๆ กับมีแบบอย่างที่ดีที่สุดอยู่ในใจเราตลอดเวลา
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นการสร้างกำลังใจ สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็สร้างแนวทางในการดำเนินชีวิต พอเรามีสติ มีปัญญา มีเมตตา มีขันติ เราก็เหมือนมีเกราะป้องกันภัยต่างๆ ได้ดีขึ้น ทั้งภัยจากกิเลสภายในใจเราเอง หรือปัญหาอุปสรรคจากภายนอก มันคือการน้อมนำเอาพุทธคุณหรือคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าเนี่ยเข้ามาสู่ตัวเรา บวกกับพลังของศรัทธาที่เรามีต่อพระองค์ และต่อบทสวดนั้นๆด้วย ทั้งหมดนี้มันรวมกันเกิดเป็นพลังทางใจที่เข้มแข็ง ที่สามารถช่วยปกป้องคุ้มครองเรา และนำทางเราไปในทางที่ถูกที่ควรได้จริง ไม่ใช่เรื่องงมงายนะคะ แต่เป็นการฝึกฝนจิตใจในรูปแบบหนึ่งที่แยบยลมากๆ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ คือพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากตัวอักษรในบทสวดโดยตรง แต่มาจากความเข้าใจในความหมาย การน้อมนำเอาคุณธรรมเหล่านั้นมาปรับใช้ในชีวิต และพลังแห่งศรัทธาของเราเองสินะครับ บวกกับในบริบทของสังคมไทยเราที่ผูกโยงเรื่องราวของบทสวดนี้เข้ากับเรื่องของสมเด็จพระนเรศวร การกอบกู้เอกราช ยิ่งทำให้บทสวดนี้มีความหมายที่พิเศษ มีพลังในเชิงสัญลักษณ์ และความรู้สึกที่ขลังมากขึ้นไปอีกในใจของคนไทย สรุปแล้วการพูดคุยกันในวันนี้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับว่า พาหุงมหากาฬเนี่ยไม่ใช่แค่บทสวดที่ไพเราะเท่านั้น แต่เป็นเหมือนคลังเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ เป็นเหมือนคู่มือในการเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ด้วยธรรมะ ด้วยปัญญา ด้วยคุณงามความดีจากภายใน ไม่ใช่ด้วยกำลังหรืออำนาจภายนอก เราได้เห็นทั้งที่มาที่อาจจะซับซ้อนกว่าที่เราเคยเข้าใจ ทั้งจากมุมมองทางวิชาการที่เชื่อมโยงไปถึงศรีลังกา และตำนานความเชื่อในบ้านเราที่ก็ทรงพลังมากๆ เช่นกัน
ใช่เลยค่ะ และหัวใจสำคัญที่อยากจะเน้นย้ำก็คือชัยชนะที่แท้จริงในแบบของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่การไปทำลายล้างศัตรูหรือเอาชนะคนอื่นด้วยการกดขี่นะคะ แต่คือการเอาชนะกิเลสในใจของตัวเอง และสามารถที่จะเปลี่ยนศัตรูหรืออุปสรรค ให้กลายเป็นโอกาสในการสร้างบารมี สร้างปัญญาให้กับตัวเองได้ ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดตามดูเล่นๆนะคะว่า จากชัยชนะทั้ง แปด บทที่เราได้คุยกันไปเนี่ยมีบทไหนหรือเรื่องราวไหน หรือวิธีการเอาชนะของพระพุทธเจ้าในตอนไหน ที่มันรู้สึกจี้ใจหรือว่าตรงกับสถานการณ์ชีวิตที่เราอาจจะกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้มากที่สุด และคุณธรรมข้อไหนจากชัยชนะในบทนั้น ที่เราพอจะดึงเอามาปรับใช้กับปัญหาตรงหน้าของเราได้บ้างไหม
โอ้โห เป็นคำถามชวนคิดที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ การลองเชื่อมโยงเรื่องราวในพุทธประวัติ กับชีวิตจริงในปัจจุบันของเราเองเนี่ย ผมว่ามันอาจจะทำให้เราได้มุมมองใหม่ๆ หรือเจอทางออกที่เราอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวของบทสวดพาหุงมหากับเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ